เดี๋ยวให้ตัวเบอร์กามาแล้วได้จะปะไว้ก่อน
นี่ เออ
ด้านหน้า
พี่เดี๋ยวจะให้ทำสติ๊กเกอร์เดี๋ยวผมจะค่อยสั่งเขาไอ้ตัว ไอ้สติ๊กเกอร์แปะเพราะว่ามันจะได้เป็นกันแดดด้วย
ได้การเดินไปด้วย
อ่ะ สวัสดีครับ นี่ครับกับเจ้าสุรัตน์ค้าข้าวเบอร์ยี่สิบสองครับคันนี้ครับ ที่เราเคยให้ชมเรื่องของการทำสีใหม่ครับ นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับวิ่งมาหนึ่งเที่ยวแล้วเนาะ เที่ยวแรกแล้วเนาะ ได้เที่ยวแรกไปแล้วครับผมเนี่ยกระจังหน้าถอดไว้ครับวันนั้นยังไม่ได้ใส่ ฮะ โอ้โหเนี่ย ถือว่าดูเดือดมากครับ กับโชเฟอร์คนเดิมของเขานะครับผมพี่พจน์ครับเนี่ย ก็ยัง ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ครับเรื่องของสติ๊กเกอร์เรื่องของ ฟิล์มหน้ารถครับพวกเราก็รีบเร่งมากๆเรื่องของการทำงานเนาะ เร่งมากครับเนี่ยฮะ เออมันต้องทำเลยพี่ ขยับทำเอา ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ครับแต่ว่าเรื่องของกระบะที่แข็งแรงมากเนาะ กระบะแข็งแรงครับพวกเราก็ ถือว่าพวกเราก็เป็นขนส่งขนส่งคนคนจนเนาะต้องสู้เอา เออ
ตัวคน
ไอ้ตะเปทำกันเออแบบนึง อันนี้
เป่าอะไรก็
อืมดึงเอามันมีตัวกรอกดึงอยู่ บอกเราดึงเอาเนี่ย ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ครับเพราะว่า
ต้องวิ่งวิ่งเช็คไปเรื่อยๆ
อ่า ชิกไปเรื่อยครับเพราะว่านี่กระบะก็ยังไม่ได้ทำสีครับที่จริงกระบะตัวนี้เป็นกระบะที่แข็งแรงมากแล้วก็สวยสันสวยงามครับเราก็ต้องลงสีเนาะเพื่อว่างพี่พจน์ช่วงว่างนี่เราจะมา ลงสีใหม่เลยเอาสี
สีดำไปก่อนเราพื้นก่อน
อ่า แล้วก็แต่ว่าข้างๆจะทำเป็นสีสวยๆเนาะ นี่ฮะ ของคนอื่นเขามีเงินซื้อรถราคาเป็นสองสามล้านพวกเราก็ใช้คันเก่านะครับถือว่าทำออกมาแล้วก็ โอเคแล้วโชเฟอร์บอกว่าโอเคแล้วลูกพี่ว่าโอเคแล้วไป นี่ฮะ ถือว่า ใช้ได้แล้วครับก็เป็นพี่เป็นน้องกันครับทำงานก็ถือว่าโอเคคนนี้ถือว่าประสบการณ์การขับรถมานาน แล้วก็มีฝีมือในการ control
แล้วประตูเปิดไม่ได้ลืมบอกไป
ฮะ
ประตูเปิดไม่ได้เลย
เป็นเพราะอะไร
ใกล้ไม่ได้เลย
อ้าวเดี๋ยวจะให้ คนทำมามาเกลือให้
ผมหมดความสามารถแต่วันนั้น
อ๋อเอ้าตั้งแต่วันแรกเลยนะ
วิ่งแล้วเอาไม่ได้เลยทีนี้
อ๋อ เดี๋ยวให้เขาดูให้เนาะ แต่ขึ้นคนเดียวไปได้แต่ขึ้นหลายคนลำบาก
คนงานก็ไปด้วยไงต้องทราบ
อ่าใช่ใช่เนี่ย ก็ยังไม่ได้ล้างครับแต่ว่าสีสันสวยงามถ้าใส่สติ๊กเกอร์สุรัตน์ค้าข้าวเบอร์ยี่สิบสองขึ้นมาก็จะดูดีครับเนาะสะอาดสะอ้านขึ้นครับหรือว่าแต่ยังเห็นไม่ค่อยสวยว่าอยากกระจังหน้าถอดไว้ครับเมื่อกี้ คือทำเสร็จก็คือติด อ่าติดตั้งระบบไฟเสร็จก็เหยียบออกไปกลางคืนนั่นเลยครับถือว่าพวกเรานี่ฮะ ถือว่าพวกเรางานเร่งมากเนาะ งานรีบเร่งจริงๆครับก็ต้องสู้กันไปครับกับทีมงานอจกธีราธรโลจิสติกครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับ วิ่งประเดิมเที่ยวแรกไปแล้วครับ อันนี้ก็เจ้าสุรักขาเบอร์สิบเอ็ดก็จอดครับจะลงไปเอาลูกไก่พรุ่งนี้ฮะล่องเข้าไปที่ชลบุรีครับ ทีมงานของเราก็ยัง ก็ถือว่าพวกเราเป็นบริษัทขนส่งครับเนาะมันก็ไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ครับรถก็มีพังมี ต้องทำไปเรื่อยๆครับ ถ้าโชเฟอร์สนใจก็ ทำรถเราดีหน่อยเนาะ สู้ไปด้วยกันนะครับเรื่องแบบนี้ แล้วก็สุรคาข้าวเบอร์สามสิบสามก็ต้อง อ่า ถือว่า ได้เปลี่ยนคนขับอีกแล้วครับผม ให้โอกาสแล้วครับยังเมาเหมือนเดิมก็ถือว่า ต้องเปลี่ยนอกเปลี่ยนคนออกเปลี่ยนออกครับให้คนอื่นมาแทนละ ไม่ไหวจริงๆครับผม ทำแบบนี้มีแต่ เราให้เรา ชิบหายแน่นอนครับเพราะว่าการทำงานการขับรถรถล่องนี่อุปสรรค ปัญหามากมายแล้วก็เรื่องของ อันตรายอย่างยิ่งครับ คนกินเหล้ากินต้องกินให้เป็นรู้จักเวลาเวลาไม่ใช่ว่ากินพร่ำเพรื่อตลอดเวลา สินค้ารถอันตรายแล้วก็วิ่งบนท้องถนนครับเป็นอันตรายอย่างยิ่งครับ ดูสภาพรถเราครับเหลือแต่ ยิ่งวิ่งยิ่งนานยิ่งเก่าครับ ไม่ใช่ยิ่งเก่านะครับยิ่งนานยิ่งเก่าครับเนี่ย วันนี้ก็บรรยากาศลมเย็นๆครับ สภาพยางก็น่าจะได้อีกสักหน่อยครับผมเนาะวิ่งไปก่อน ค่อยสับเปลี่ยนเอาไป ช่วงจอดวันนั้นพวกเราก็ ยางหายเกือบหมดครับ ทีมงานก็เลาะเอายางไปใช้กันหมด แล้วก็ได้ยางใหม่มาครับ เจ้าเขียวเรียกทรัพย์ครับเนาะนี่ฮะ เจ้าเขียวเรียกทรัพย์ครับ พวกเราถือว่าโชคดีมากๆครับงานเราเยอะมากครับงานเรามีตลอดเลยแต่ว่าเรื่องของ ผมทำขนส่งมาแล้วมีปัญหาเรื่องของบุคลากรของพวกเราครับที่ สร้างปัญหากับองค์กรของเราแล้วก็มีปัญหาเรื่อยๆกันเลยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการทำกลยุทธ์ใหม่ในการทำงาน ว่าจะดีขึ้นเพราะว่าขึ้นอยู่กับงานเราดีไม่ดีเนาะ และการบริหารองค์กรของพวกเราครับ นะฮะ สำหรับเที่ยวแรกครับเที่ยวแรกกลับมาโดยสวัสดิภาพเนาะ ถือว่าเที่ยวแรกสวัสดิโดยสวัสดิภาพก็ ถือว่า ขับโดยทีมงานเจ้าของเดิมทีมงานมืออาชีพครับก็ ประสบการณ์ก็ถือว่า เหลือเฟือครับ ถือว่าเหลือเฟือแล้วก็ เข้าใจงานแล้วพวกเราก็ไม่อะไรมากก็รู้กันครับว่า ออกงานรับตรงไหนมาตรงไหนก็ถือว่าโอเคฮะ วันนี้ก็มาให้ เพื่อนๆครับพอดีมาเจอหลังบ้านรถเข้ามาพอดีครับ กับ การวิ่งงานเที่ยวแรกของเจ้าสุรคาข้าวเบอร์ยี่สิบสองครับวันนี้เจ้าเขียวครับผมเนาะ เจ้าหัวเขียวครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าโอเคครับก็ยังใช้ได้อีกนานครับถือว่าพวกเราก็จะใช้ประมาณนี้ก็จะทำสีหัวเองอ่าเรามีได้เครื่องมือมาไว้เนาะ ตั้งแต่ที่เราทำหัวก็ได้เครื่องไม้เครื่องมือมา เก็บไว้ครับซื้อเครื่องมือมาเพื่อที่จะทำอ่าคันไหนปะผุพ่นสีได้เราก็จะทำครับเนี่ย ยังไม่ได้ล้างครับเมื่อวานก็ด่วนเราไปเลย พี่พ่อไปรับที่ไหนมาเนี่ย ปากช่องบ่ อาหารอะไร อาหารหมูครับพวกเรารับรับที่โอ้ รับที่โรงงานเบทาโกรปากช่องครับและไปส่งที่บัวเชษครับห่างจากโรงงานเราประมาณแปดสิบกว่ากิโลเนาะ เกือบร้อยกิโลครับนี่ฮะไม่ใช่ว่าธรรมดาครับเราวิ่งงานไกลมากๆครับ ไปรับที่อำเภอปากช่องครับทางไปเขาใหญ่เป็นโรงงาน อาหารสัตว์ของเบทาโกรครับนี่ฮะพวกเราอยู่กับเบทาโกรมายี่สิบปีครับ ทำงานขนส่งจนพวกเรา รถพังจะเกือบหมดทุกคันแล้ว <laughs> อยู่กับวงการนี้มานานจริงๆครับกับทีมงานเสี่ยสุรัตน์รถขนบุรีรัมย์ครับหรือว่าธีรทรโลจิสติกครับเนาะ ก็ เรื่องของประสบการณ์ก็เหลือๆครับผมถึงว่าเขาวิ่งไปวิ่งมารถก็ จะพังไปตาม กาลเวลามาแล้วครับ แต่เพราะว่ามันมีโอกาสครับสำหรับพวกเราที่ยังอยู่ในวงการเพราะว่า คนเราขอมีงานครับซื้อวันไหนก็ได้รถครับเนาะ จะซื้อพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ได้ครับถ้ามีเงินนะครับแล้วก็มีงาน ขอแต่งานดีๆมีทีมงานที่ดูแลรถเราได้เราซื้อวันไหนก็ได้ครับอ่า อย่างท่านบางท่านนี่มีงานมีรถสวยแต่ไม่มีงานก็ได้ครับเนาะอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่งแต่พวกเราก็มีงาน มีงานทำ คันนี้ก็ หัวก็สภาพไปหมดแล้ว ก็ซ่อมบำรุงไปนะครับวิ่งเที่ยวหนึ่งซ่อมเที่ยวหนึ่งเพราะเรามี ทีมช่างของเราเองมีที่มีประสบการณ์ในการทำงานครับ อาจารย์ปลั๊กนี่ดูแลทุกอย่างครับเนาะช่างปลั๊กคือว่าอาจารย์ปลั๊กของเราครับที่ ดูแลได้ทุกอย่างวิ่งของเรื่องของวิ่งงานวิ่งอะไร เรื่องของซ่อมแซมซ่อมบำรุง ได้ทุกอย่างทุกช็อตครับนี่ฮะ นี่ก็ถือลมเย็นๆบรรยากาศ หนาวๆบรรยากาศหน้าหนาวเข้ามาแล้วครับ ตัวอะไรเป็นเป็น ใครมาอีกปลั๊ก เปลี่ยนโชคนะ คันนี้ก็อยู่บนท้องถนนสาย สุรินทร์กรุงเทพสุบุรีรัมย์กรุงเทพนี่มาเป็นหลายสิบปีครับ นะอยู่ กับเรามานานครับคันนี้
แต่กางเกงมันยาวไป ผมพับแล้ว
ก็ยังเหลือเทสีกระบะครับที่ต้องทำครับรอ เวลาว่างๆครับผมช่วงปิดงานเทศกาลปีใหม่ปีใหม่ปีนี้ก็น่าจะปิดตั้งแต่นู้นแหละฮะเพราะว่า อ่าทางตำรวจเขาก็จะให้วิ่งทางขนส่งก็จะให้วิ่งแค่ช่วงประมาณเขาจะมีเจ็ดวันอันตรายครับเนาะก็น่าจะได้หยุดแล้วก็ได้ซ่อมบำรุงรถพวกเราครับเนาะได้ทำสีทำอะไรทำสีกระบะให้สีสันให้สวยงามเขาสาดสีใหม่ทาสีใหม่ให้ดู สดชื่นครับเนาะ ก็ยังคงต้องสู้ครับต้องสู้ชีวิตต่อไปครับกับพวกเราครับ ต้องสู้และอดทนสู้ต่อไปกับอาชีพขนส่งของเราที่ทำกันมา นานแล้วครับเนาะตั้งแต่รุ่นผมบุกเบิกมาก็ ประมาณยี่สิบปีครับกับบริษัทขนส่งของผมเนาะ ธีราทรโลจิสติกครับ และเราก็จะยืนหยัดสู้ต่อไปครับนี่ฮะมีแนวทางของบริษัทต่อไปว่าจะทำเป็นรถรุมรถเบาครับเนาะ เราก็จะสานต่อตรงนั้นขึ้นไป คลิปนี้เราอยู่หลังบ้านกันครับเนาะพอดีมาแล้วก็เจอคันนี้เข้ามาพอดีก็ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้ลงว่าที่ทำมากันมาเป็นเดือนเป็นแรมเดือนที่ ทำทำหยุดๆว่า วิ่งงานได้หรือยังแล้วก็วันนี้ก็พวกเราวิ่งงานได้แล้วครับเนี่ยสุรัตน์ค้าข้าวเบอร์ยี่สิบสองครับ เจ้าเขียวเหนียวซับครับ สีสันสวยงามครับผมเนาะ กับทีมงานพวกเราพี่พศครับเป็นคน control คน อ่า control คันนี้ฮะ พี่บอกว่าโอเคแล้วค่อยแต่งค่อยอะไรไปฮะนี่ก็ถือว่าประสบการณ์เหลือๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับแล้วก็พวกเราก็จะถ่าย YouTube หลายๆเรื่องครับว่าให้เห็นเรื่องของอ่า คันนั้นก็เจ้าสารคาข้าวอีกคันนะครับเป็นขนส่งวิ่งไข่ครับ อ่าพี่มนครับพี่มนในคันนี้วิ่งไข่จากฟาร์ม อ่าเข้าสู่บริษัททุกวันครับเนาะ หน้าที่ใครหน้าที่มันครับ รถไข่กับผมก็วิ่งอยู่สี่ห้าคันก็วิ่งเก็บไข่จาก ฟาร์มเข้าสู่บริษัททุกวันครับหน้าที่ของแต่ละคนก็ รับผิดชอบกันไปครับเนาะพวกเราไม่ได้ว่ามายืนคุมยืนว่ากันทุกวันนะ หน้าที่ทุกคนต้องรับผิดชอบครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับทีมงานเสี่ยสุรัตน์ขุดบุรีรัมย์ครับวันนี้อยู่หลังบ้านกับเก้าเขียวเหนียวซับครับ เรียบร้อยแล้วครับเนาะก็ต้องตกแต่งไปเรื่อยๆครับต่อเติมแล้วก็ซ่อมบำรุงไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ พี่ออกไปไหนนี่
แล้วพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เช้านะ เอาเอาเราไปปากช่อง เอาต้องวิ่งปากช่องไม่เท่าไหร่แล้วเนาะ มันแป๊บเดียวถึงแล้ว